สวัสดีค่ะ วันนี้แคคตัสเลิฟเลิฟนะคะ จะพามาเพาะเมล็ด LB 2178 กันนะคะ แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่า สูตรในการเพาะเมล็ดนะคะ แต่ละท่านเนี่ยคือจะแตกต่างไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละสูตรของแต่ละท่านนะคะ ก็ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ต้องขอแจ้งไว้ก่อนเลยอัตราการงอกของเมล็ด อันนี้ก็ไม่เหมือนกันนะคะ ในส่วนของการที่เราจะเพาะเมล็ดเนี่ยค่ะ อยากให้เป็นเมล็ดที่ใหม่อะค่ะ สมมุติเราเด็ดฝักแล้วผึ่งให้แห้งแล้ว ไม่อยากให้เกินสักประมาณ 1-2 สัปดาห์ ก็อยากให้เพาะเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกยเป็นเลยเป็นเดือนนึง 2 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมล็ดจะเริ่มเก่าแล้วอะค่ะ อัตราการงอกก็จะงอกก็ได้ค่อนข้างช้านะคะ ส่วนผสมจะมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยจะมีดินปลูกแคคตัสนะคะ สตาร์เกิลจี ออสโมโคสนะคะ แล้วก็ทรายนะคะ อันนี้เป็นทรายน้ำจืดนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะนะคะ ค่อยๆคนไปเลยนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เราก็เตรียมดินภูเขาไฟนะคะ เบอร์ 02 ไว้ด้วยนะคะ เทลงไปในถาดแคคตัสเลยนะคะ หลังจากที่เราใส่ดินภูเขาไฟแล้ว เราก็นำส่วนผสมดินที่เราผสมเมื่อสักครู่นี้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ เทลงไปหน้าดินภูเขาไฟเบอร์ 02 เลยนะคะ เอาดินลงไปให้เต็มเลยค่ะ เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นเราเกลี่ยนะคะ เกลี่ยให้เรียบเลยเห็นไหมคะ เกลี่ยตามในคลิปวิดีโอ เกลี่ยให้เรียบเท่าที่จะเรียบได้นะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆทำไปเลยนะคะ หลังจากเราใส่ดินนะคะ เกลี่ยดินเรียบแล้วนะคะ เราก็เตรียมพีชมอสนะคะ พีชมอส เราจะนำพีชมอสมาโรยหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ ค่อยๆเทไปเลยค่ะ เทให้เต็มเลยนะคะ ใส่พีชมอสลงไปเลย ใส่ให้ทั่วเลย หลังจากใส่พีชมอสแล้วนะคะ เราก็เกลี่ยให้เรียบเหมือนเดิมนะคะ เท่าที่จะเรียบได้นะคะ แล้วก็เตรียมน้ำยากันเชื้อราไว้ด้วยนะคะ ก็คือนำน้ำมาผสมกับน้ำยากันเชื้อรานะคะ ใส่น้ำเอาไว้อีกถาดหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ตามในคลิปวิดีโอเลย ในส่วนของแคคตัสเลิฟๆนะคะ เราจะใช้เป็นคาเบนดาซิมนะคะ แต่ถ้าใครที่มียี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่คาเบนดาซิมก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตามร้านแคคตัสหรือว่าตามร้านดินปลูกอะค่ะ เขาก็มีขายหลายๆยี่ห้อเราก็สามารถมาใช้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ คาเบนดาซิม อัตราส่วนการใช้ก็ตามข้างกระปุกเลยนะคะ หลังจากนั้นเรานำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ลงไปแช่นะคะ ในยากันเชื้อรานะคะ ทิ้งไว้สักประมาณ 15-20 นาทีนะคะ แล้วเราก็มาเตรียมน้ำยาล่อรากนะคะ เราจะใช้เป็นแพลนรูทนะคะ หรือบางคนก็ใช้เป็น B1 ก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ ถ้ามียี่ห้ออื่นก็สามารถใช้ยี่ห้ออื่นได้เลยนะคะ อัตราส่วนของแคคตัสเลิฟเลิฟก็คือจะใช้น้ำ1ลิตรนะคะ ต่อกับยานะคะ ประมาณ 7 ฝานะคะ แต่อัตราส่วนก็คือสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ถ้าใครที่มีปริมาณการเพาะเมล็ดที่น้อยกว่านี้นะคะ แล้วก็หลังจากที่เราผสมกับน้ำแล้วนะคะ เราก็เขย่าขวดเพื่อให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เขย่าขวดเลยให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ฉีดพ่นหน้าพีทมอสนะคะ ให้พอชุ่มๆนะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็นำเมล็ดที่เตรียมไว้อะค่ะ ลงมาค่อยๆโรยเลยค่ะ โรยให้เมล็ดกระจายทั่วๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ไม่มีเมล็ดจำนวนเยอะนะคะ สามารถเพาะในถาดหรือในพอตที่เล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ขั้นตอนวิธีการทำทุกอย่างก็คือเหมือนกันเลย เพราะว่าอันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการเพาะเมล็ดแบบปิดนะคะ โรยเมล็ดให้ทั่วเลยนะคะ หลังจากที่เราโรยเมล็ดแล้วอย่าลืมป้ายแท็กนะคะ สำคัญเราต้องเขียนวันที่ลงไว้ด้วยว่าเราเพาะไปวันที่เท่าไหร่นะคะ เราก็จะได้รู้เวลาเราเพาะเมล็ดไปนะคะ หลังจากนั้นน้ำยาล่อรากแพลนรูทที่เราผสมเอาไว้ เราก็มาฉีดพ่นโรยหน้าเขาอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เวลาเราพ่นเนี่ยพยายามอย่าไปชี้ตรงเมล็ดเขานะคะ เดี๋ยวเมล็ดเขาจะกระจายนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นำทรายหยาบนะคะ ที่เป็นเม็ดเล็กๆนะคะ ทรายน้ำจืด โรยหน้าเขาอีกทีหนึ่งนะคะ โรยให้กระจายนะคะ แต่พยายามอย่าให้ไปทับเมล็ดมากนะคะ ทำไมต้องโรยทรายนะคะ โรยเพื่อที่จะให้เวลาเมล็ดเขางอกออกมาเนี่ยนะคะ ต้นนะคะ ต้นอ่อนเขาเนี่ยคือจะมีทรายตัวนี้ค่ะ คอยพยุงตัว ไม่ให้ต้นเขาโยกเขาเอ็นเขาเอียงได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็นำฝามาปิดนะคะ ฝาปิดอย่าลืมดูดีๆนะคะ อย่าเปิดให้มีช่องว่างนะคะ ต้องปิดให้หมดเลย แล้วก็เก็บไว้ในที่มีแสงแดดร่ำไรนะคะ แสงแดดไม่จ้าเกินไปนะคะ ต้องเอาแบบแสงแดดร่ำไรนะคะ แล้วก็ผ่านไปสักประมาณ 1-2 สัปดาห์เมล็ดเราก็จะเริ่มงอกแล้วค่ะ